ดีเจภูมิเอาจริง ขึ้นศาลฟ้อง แพรรี่ไพรวัลย์ เหตุใช้คำพูดไม่เหมาะสม จากกรณีดราม่าที่กลายเป็นข่าวดังขึ้นมา เมื่อดีเจภูมิ ภูมิใจ พิธีกรและดีเจชื่อดัง ได้ทำการโพสต์ภาพ ขณะกำลังทานส้มตำที่ร้านแห่งหนึ่งในประเทศไทย พร้อมกับเขียนข้อความระบุว่า เมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย ขายส้มตำจานละ หกร้อย บาท จิ้มจุ่มหม้อละ หนึ่งพัน บาท คนยังเข้าแถวต่อคิวกันถึงเที่ยง โชคดีขนาดไหนเกิดมาเป็นคนไทย ซึ่งในตอนนั้นทัวร์ลงดีเจภูมิหนักมากครับ เพราะหลายต่อหลายคนมองว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้ เนื่องจากรายได้ของประเทศออสเตรเลีย คิดเป็นค่าแรงขั้นต่ำต่อชั่วโมง เป็นเงิน สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดห้าสอง บาท ส่วนของประเทศไทยค่าแรงขั้นต่ำต่อชั่วโมง คือ สี่สิบเอ็ด บาท การที่ส้มตำของออสเตรเลียราคา หกร้อย บาท ก็ถือว่าไม่ได้ต่างกับของไทยมาก ถ้าเทียบค่าแรงของประเทศเขา รวมถึงเหตุผลอื่นๆอีกมากมายของชาวเน็ตที่พยายามยกขึ้นมาเปรียบเทียบให้ดู แต่หลังจากนั้นทางดีเจภูมิได้ออกมาโพสต์อธิบายรายยาว ถึงสิ่งที่เจ้าตัวต้องการสื่อสาร และได้มีการโพสต์ภาพคู่กับทนายความ เพื่อดำเนินคดีกับคนที่ต่อว่าตนเอง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของแพรรี่ไพรวัลย์ที่ได้ออกมาไลฟ์สดถึงประเด็นดังกล่าว ซึ่งทางดีเจภูมิมองว่าไม่เหมาะสมล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ทางดีเจภูมิได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอผ่านทางช่อง YouTube ของตนเอง โดยใช้แคปชั่นว่าขึ้นศาลฟ้องคุณแพรรี่ไพรวัลย์ พร้อมกับเปิดใจว่าชื่นชมคุณแพรรี่นะ รู้สึกเสียใจที่เขามาต่อว่าเราขนาดนี้ ได้เดินทางไปที่ศาลอาญาเพื่อไปพบกับทนายความ ซึ่งได้ถามไปยังด้านทนายความว่ามีคำไหนบ้างที่สามารถดำเนินคดีได้ ทางด้านทนายก็เลยตอบกลับมาว่าถ้อยคำที่แพรรี่หมิ่นประมาทดีเจภูมิก็มีคำว่าเฟค คำว่าปลอม คำว่าสร้างภาพ ทำให้คนอื่นมองภาพลักษณ์ดีเจภูมิในทางที่แย่ แบบนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายฐานหมิ่นประมาท หลังจากขึ้นศาลเสร็จแล้วทางดีเจภูมิก็ได้ออกมาเปิดใจถึงการขึ้นศาลในฐานะโจทก์ครั้งแรกว่าทางฝ่ายแพรรี่ยอมขอโทษแล้ว และจะมาทำคลิปขอโทษกันในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดีใจมากที่สามารถไกล่เกลี่ยกันได้ คนอื่นเราไม่ได้ไกล่เกลี่ย มีโอกาสวิดีโอคอลคุยกับแพรรี่ เขาก็ดูสุภาพ น่ารัก และยิ้มแย้ม จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ทางแพรรี่ได้เดินทางมาหาดีเจภูมิ ซึ่งทางดีเจภูมิก็ได้พูดความในใจว่า จริงๆ ให้อภัยเขาแล้ว ตั้งแต่วันที่ได้มีการวิดีโอคอลคุยกัน ก่อนจะเปิดคลิปที่แพรรี่ไพรวัลย์วิจารณ์ดีเจภูมิ จนนำมาสู่การฟ้องร้อง ทั้งอธิบายเจตนาจริงๆของวันนั้น พร้อมกับเผยว่าดราม่านี้ส่งผลกระทบต่อตัวเขาอย่างไรบ้าง โดนแคนเซิลงานไปสองงาน มีมูลค่าเกือบหนึ่งล้านบาท เงินมันยังไม่เท่ากับภาพลักษณ์ที่สร้างไว้ โดยที่ผ่านมาเจอดราม่ามาตลอด ไม่ได้คิดจะฟ้องใคร แต่ครั้งนี้อยากให้เห็นถึงเรื่อง Freedom of Speech ทางด้านแพรรี่ก็ได้เปิดใจว่า พอได้ฟังที่ดีเจภูมิพูดทั้งหมด แอบรู้สึกเสียใจ ที่มีถ้อยคำบางคำต่อให้จะเป็น feeling ของหนู แต่มันทำให้ไปกระทบต่อความรู้สึกดีเจภูมิและมันไม่แฟร์โดยวันนั้นที่ไลฟ์ก็พูดโดยหลายๆประเด็นเพราะมีลูกเพจเข้ามาถามว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับดีเจท่านหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ได้พูดในมุมมองของเราแต่กล้ายืนยันจากใจไม่มีเจตนาที่จะคิดลบหรือว่าดิสเครดิต